ข้อ ข้อยี่สิบเก้านะครับข้อยี่สิบเก้าคิดธรรมดาเหมือนกันนะครับจาก c กำลังสองนะครับ c ก็คือ สอง เอ็กซ์ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสอง บวก b กำลังสองนะครับ c ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากอย่าลืมนะว่าถ้ามันกำลังสองเนี่ยให้ใส่วงเล็บด้วยถ้าแสดงวิธีทำนักเรียนเขียนแค่ผิดนะครับ
ไม่ได้มันก็เหมือนกับว่า
อ่าใช่เพราะเวลามันกระจายเข้ามามันจะเป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองใช่ตรงนี้ไม่ใช่นะระวังนะครับต้องใส่วงเล็บด้วย อ่าจากนั้นครับก็แก้สมการธรรมดาตัวนี้ข้างในเท่าไหร่ครับ
สี่ x กำลังสอง
สี่ เอ็กซ์ กำลังสองเท่ากับ สิบหก
สิบหกสิบหกคูณสาม
สี่สี่สิบหก สิบหกคูณสาม
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดชัวร์นะครับ
ชัวร์
อ่าสี่สิบแปดบวกด้วย x กำลังสอง จากนั้นครับทำไงต่อ เอา สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะครับเอาบวก x กำลังสองใช่ เท่ากับสี่สิบแปด
สาม x กำลังสอง
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวที่มาว่าทำไมเอ่อสี่รูทสามทำไมได้สี่แปดนะครับ
สี่กำลังสอง
ก็วิธีการกระจายนั่นเองก็กระจายอย่างนี้ครับกำลังสองต้องมากระจายทั้งสี่ต้องมากระจายทั้งรูทสาม
รูทสามโดนตัดออก
สี่สี่สิบหกรูทสามตัด
สาม
อ่ารูทรูทอะไรนะกำลังสอง
รูทสอ ง
อ่าตัดรูทออกนะครับจะได้สี่สิบแปด คูณกัน ก็คือตัวที่มันเขียนว่าสี่รูทสามหมายความว่าสี่คูณรูทสามอยู่นะครับเราก็ต้องเอากำลังมากระจายทั้งสองตัวนะครับมันก็เลยได้ตรงนี้ออกมา จากนั้นก็แทนค่าธรรมดานะครับแทนค่านะครับตรงนี้ก็ได้สี่สิบแปด
ก็ลบก็ยกกำลังสองมันก็หายไปไงป๊อ
ไอ้ตัวนี้นะครับคือมันยกกำลังสองแล้วเนี่ยครับยกกำลังสองแล้ว
ต่อต่อ
ยกกำลังสองแล้วมันก็เลยได้สี่สิบแปดนะครับจากนั้นย้าย x กำลังสองไปลบนะครับก็จะได้ตัวนี้
สาม x กำลังสองสาม
สี่ x กำลังสองลบ x กำลังสองเหลือ
x กำลังสอง
สาม x กำลังสองเท่ากับสี่สิบแปด
แล้วก็สามมาหารก่อน
ใช่ย้ายสามมาหารได้เป็น
ได้สิบหก
โอเค
แล้วก็ x กำลังสอง
x กำลังสองเท่ากับ
สี่
สิบ สี่สิบแปดหารสามได้
สิบ
สิบหกหรือสิบสี่สิบหก ได้ x กำลังสองเท่ากับสิบหก x เดียวเท่ากับสี่ มีคำตอบไหมครับ มีนะครับตอบ สำหรับข้อสามสิบนะครับดูวิธีการคิดนะครับนักเรียนอาจจะงงว่าเอ๊ะมันให้มาสองฝั่ง ให้มาแค่นี้เราจะหาส่วนสูงมาได้ไงนะครับที่ครูบอกนะครับ
คงเกี่ยว
ขั้นแรกเราสามารถหา เอ ซี ได้ไหม ได้หลายคนมองว่าเอ๊ะมันให้มาสองด้านมันจะหายังไงเรามองแค่บางคนมองแค่มันเป็นตัวเดียวอันนี้สามเหลี่ยมรูปหนึ่งสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมันใช่แต่ก่อนอื่นเนี่ยมันให้มาสองด้านนี้เราหา เอ ซี ได้นะครับเห็นปะ เอ ซี ได้เพราะว่านี่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่ ถ้าเรามองมุมเอ่อรูปใหญ่นะครับมันให้ด้านนี้มาด้านนี้มาหา เอ ซี อ่ะจากสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับ จากสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็จะได้ C กำลัง เอ ซี กำลังสองนะครับเท่ากับหกกำลังสองบวกแปดกำลังสอง หกกำลังสองคือสามสิบหก แปดกำลังสองคือหกสิบสี่ฉะนั้นบวกกันได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยพอดีอ๋อที่เราถามเมื่อกี้นี่เองฉะนั้น เอ ซี เดียวเท่าไหร่ครับ เท่ากับสิบตรงนี้ครับเราได้แล้วฐานคือ สิบ แล้วเราจะหาสูงได้ไงครับ อ่ะกรณีนี้ครับนักเรียนเห็นรูปอย่างนี้ก็จริงพอหลายคนบอกครูต้องการหาพื้นที่อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันแต่ตรงเนี้ย ครูถามว่าตรงเนี้ยนักเรียนหาพื้นที่ได้ไหม ได้ได้จากอะไรครับ นักเรียนลองจับสามเหลี่ยมรูปนี้มาตั้งสิครับ สูงคืออะไรตรงนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้คืออะไรแปดอ่าให้แปดตรงนี้คือหกหาได้อย่างพื้นที่รูปนี้ หนึ่งส่วนสองคูณหารคูณสูงอ่ะก่อนอื่นมาหาพื้นที่ก่อนนะครับจับตัวนี้ตั้งนะครับจับตั้งปุ๊บนะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับอ่ะจากสูตรครับ พื้นที่ครับ พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือหกคูณสูงคือแปด ตัดกันสาม แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับมันจะได้ยี่สิบ ยี่สิบสี่ตารางหน่วยตารางหน่วย แน่นอนตอนนี้เราได้พื้นที่แล้วครับ เราค่อยมาเข้าสูตรนะครับ สูตรพื้นที่เท่ากับ เพราะฉะนั้นนะครับพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง พื้นที่เราได้แล้วครับยี่สิบสี่ตารางหน่วยเราแทนเลยครับยี่สิบสี่ตารางหน่วยนะครับก็เป็นหนึ่งส่วนสองคูณฐานในที่นี้เรารู้แล้วครับสิบอันนี้เราใช้แนวนอนแล้วนะ ฐานในนี้คือสิบครับแล้วคูณสูงคือ x เนี่ยครับเห็นปะแก้สมการหาได้เลย อ่ะตอนนี้ลองคิดครับสองตัดเป็นห้า นะครับ ห้าย้ายมาทำอะไรครับหาร ก็จะได้เป็น x เท่ากับยี่สิบสี่หารห้าอ่ะลองคิดได้เท่าไหร่
แปด สี่จุดแปด
x เท่ากับยี่สิบสี่หารห้าก็คือ สี่จุดแปด นะครับตอบขอไข่อันนี้จำเทคนิควิธีคิดดีๆนะครับกรณีมันให้มาแค่สองด้านนี้เจอบ่อยด้วยนะโจทย์สไตล์นี้นะครับ